เมื่อพระไปงานแล้วไม่ได้รับซองปัจจัย บางรูปถึงกับบ่นว่าญาติโยม คำถามคือ พระพุทธเจ้าทรงมองการกระทำนี้เช่นไร ในสมัยพุทธกาลณกรุงราชคฤห์มีพระภิกษุกลุ่มหนึ่งจากชนบทได้รับกิจนิมนต์จากพราหมณ์ผู้มั่งคั่งคนหนึ่งให้ไปฉันภัตตาหารที่บ้าน พราหมณ์ผู้นั้นประกาศอย่างเปิดเผยว่าจะถวายบริขารและจีวรแก่พระภิกษุทุกรูปที่มาร่วมด้วย พระภิกษุเหล่านั้นดีใจมาก เพราะกำลังจะเข้าพรรษาและต้องการบริขารใหม่ พวกท่านจึงรีบเดินทางไปยังบ้านของพราหมณ์ตามเวลาที่นัดหมาย พราหมณ์ต้อนรับด้วยอาหารที่ประณีตและมีค่า แต่เมื่อการฉันภัตตาหารเสร็จสิ้นลง พราหมณ์กลับไม่ถวายบริขารและจีวรตามที่ได้สัญญาไว้ พระภิกษุเหล่านั้นรู้สึกผิดหวังและโกรธมาก ขณะเดินทางกลับวัดพวกท่านบ่นว่า พราหมณ์ผู้นี้ช่างเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูดเสียจริง หลอกลวงเรา เขาเป็นคนตระหนี่ไม่มีศรัทธาที่แท้จริง หากไม่ตั้งใจจะถวายก็ไม่ควรประกาศ ให้เราเดินทางมาไกลเช่นนี้ เมื่อความทราบถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงเรียกประชุมสงฆ์และตรัสตำหนิว่าภิกษุทั้งหลาย การที่พวกเธอโกรธเพราะไม่ได้ลาภไม่ใช่กิจของสมณะ ภิกษุไม่ควรทำความแค้นเคืองเพราะไม่ได้ลาภ เมื่อไม่ได้รับสิ่งที่ปรารถนาก็ไม่ควรโกรธ เพราะทั้งความไม่ได้และความโกรธล้วนเป็นทุกข์ซ้อนทุกข์ ท่านทั้งหลายพึงระลึกว่าเราบวชมาเพื่อดับทุกข์ไม่ใช่เพื่อแสวงหาลาภสักการะ การติดในลาภเป็นเหตุแห่งความเสื่อม ภิกษุผู้มุ่งหวังในลาภย่อมห่างไกลจากพระนิพพาน จากนั้นพระองค์ทรงบัญญัติสิกขาบทเกี่ยวกับการติเตียนชาวบ้านเพราะไม่ได้ลาภ พระภิกษุเหล่านั้นสำนึกผิดและตั้งจิตสำรวมต่อไป